สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป่งอานแชนแนล ช่องที่พาคุณผู้ฟังไปรู้จักประวัติเทพเจ้าจีน รวมถึงประเพณีและวัฒนธรรมจีนต่างๆ ในรูปแบบพอดแคสต์ ประวัติเทพเจ้าวันนี้เราขอนำเสนออีกหนึ่งในแม่ทัพสวรรค์ธงอาญาสิทธิ์สีดำ พระนามว่าโทเฮงซุน หรือถูอิวซุน แต่ก่อนที่ไปฟังประวัติขอความกรุณาคุณผู้ฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามเราในทุกช่องทางด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังประวัติเทพเจ้าโทเฮงซุนได้เลยครับ โทเฮงซุน หรือถูอิวซุน เป็นหนึ่งในขุนพลนักรบที่เก่งกาจจากเทพนิยายเรื่องห้องศิลป์ เป็นศิษย์ของอาจารย์กีลิวซุน แห่งภูเขาเฮียบเลงซาน โทเฮงซุนรูปร่างเตี้ยสูงเพียงสองศอกหนึ่งคืบ หรือประมาณเมตรเศษ ผิวดำ ได้ศึกษาวิทยายุทธกับอาจารย์เป็นเวลานานจนเชี่ยวชาญในเพลงอาวุธหลายชนิด ที่เขาใช้ติดตัวคือง้าวขนาดใหญ่และกระบองเหล็ก พาหนะที่ใช้คือกิเลน ความสามารถพิเศษของเขาก็คือสามารถดำดินได้ไกลวันละ สองหมื่นห้าพัน เส้น ในช่วงสงครามเมืองเฉาเกอ วันหนึ่งเซินกงเป้าหรือซินกงป้าผ่านไปทางภูเขาแห่งนั้น เพื่อหาผู้มีความรู้ให้ไปช่วยสงครามระหว่างพระเจ้าโจ้หวังแห่งเมืองเฉาเกอ กับพระเจ้าโจอูหวังแห่งเมืองซีฉี เซินกงเป้าจึงชักชวนโทเฮงซุนให้ไปอยู่ฝ่ายพระเจ้าโจ้หวัง โดยบอกโทเฮงซุนว่าสามารถที่จะได้ยศตำแหน่งขั้นสูงมีความสุขสบายกว่าการมาอยู่ในป่าภูเขาแบบนี้และหาคู่ครองได้ด้วย ข้างโทเฮงซุนเชื่อว่าเป็นจริงอย่างนั้น เซินกงเป้าบอกให้ขโมยเชือกวิเศษและยาวิเศษของอาจารย์กีหลิวซุนไปด้วย และไปหาแม่ทัพชื่อเติ้งจิ๋วกงหรือเตงจิ๋วกงที่กองทัพเมืองเฉาเกอ เมื่อเตงจิ๋วกงเห็นรูปร่างเตี้ยจึงไม่ได้ให้เป็นนายทหารกำลังสำคัญ แต่เกรงใจที่เซินกงเป้าหามาให้ จึงมอบหน้าที่กองลำเลียงเสบียงให้เขา เตงจิ๋วกงจึงเคลื่อนทัพไปเมืองซีฉี ฝ่ายเมืองซีฉีแม่ทัพใหญ่เจียงจือหยาจึงจัดทัพ ด้านซ้ายเป็นนายทหารสวมเกราะสีเขียวถือธงสีเขียว ส่วนด้านขวาให้นายทหารสวมเกราะสีขาวถือธงสีขาว กองหลังให้นายทหารสวมเกราะสีดำถือธงสีดำ ส่วนเจียงจือหยาอยู่ตรงกลาง สวมเกราะสีแดงถือธงอาญาสิทธิ์สีแดง พร้อมกับมีธงสีเหลืองจารึกชื่อแม่ทัพด้วย มีทหารเอก ยี่สิบสี่ คน สวมเกราะถืออาวุธขี่ม้าล้อมทั้งสี่ด้าน เมื่อทัพทั้งสองออกไปรบกัน เตงจิ๋วกงจึงออกไปรบกับลีโลเฉี้ย ถูกห่วงทองคำของลีโลเฉี้ยบาดเจ็บสาหัส รีบหนีเข้าค่าย ฝ่ายนางเติ้งชานอี้หรือเตงตันหยก บุตรสาวของเตงจิ๋วกงออกไปรบกับเอียวเจียน หรือยีหลอง ถูกสุนัขวิเศษของเอียวเจียน ชื่อเห่าเทียน กัดเข้าที่ไหล่ หนีเข้าค่าย ทั้งสองพ่อลูกเมื่อแผลกำเริบขึ้นต่างเจ็บปวดร้องครวญครางอยู่ในค่าย เมื่อโทเฮงซุนได้ยินเสียงร้องเจ็บปวด จึงไปเอายาวิเศษทาให้เต็งจิ๋วกงหายในบัดดล แล้วเอาไปทาให้นางเต็งตันหยกหายปวดเช่นเดียวกัน ฝ่ายลีโลเฉี้ยออกรบกับโทเฮงซุน ถูกเชือกวิเศษมัด โทเฮงซุนจึงเอาไปขังไว้ในค่าย ข้างอึงเทียนหัวหรืออึงป่วยฮอออกไปท้ารบ แล้วเข้ารบกับโทเฮงซุน ถูกเชือกวิเศษของโทเฮงซุนมัดตัวอีกคน ฝ่ายเต็งจิวกงเห็นผลงานของโทเฮงซุนชนะข้าศึก จึงจัดเลี้ยงนายทหารและพลั้งปากไปว่า ถ้าโทเฮงซุนรบชนะเมืองซีฉี ตนจะยกนางตันเต็งหยกบุตรสาวให้เป็นภรรยา ซึ่งโทเฮงซุนก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ฝ่ายเจียงจือหยาเสียแม่ทัพเอกไปสองคนก็ร้อนใจจึงออกไปรบกับโทเฮงซุน ข้างโทเฮงซุนตัวเตี้ย หลอกล่อตีเอาเจียงจือหยาได้รับความเจ็บปวด แล้วถูกเชือกวิเศษมัดเอาอีกข้าง พวกทหารจึงเข้าไปดึงตัวเจียงจือหยากลับเข้าไปในค่ายได้สำเร็จ ฝ่ายเจียงจือหยาจึงขอให้อาจารย์ใหญ่ นั่นก็คือหยวนซือเทียนจุนช่วยคลายเชือกวิเศษออกให้ ฝ่ายเอียวเจียน ออกไปรบกับโทเฮงซุน โทเฮงซุนสู้ไม่ได้จึงดำดินหนีไป เอียวเจียนจึงดำดินเข้าไปในค่ายเตงจิวกง แล้วลักเอาหลีโหลเฉี้ยกับอึงเทียนหัวกลับไปยังค่ายของตน ฝ่ายเตียวจิงกงคิดเข้าปล้นค่ายพระเจ้าโจอูหวัง แต่ความคิดนี้ฝ่ายเจียงจือหยารู้ตัวเสียก่อนจึงซ้อนแผนโดยการให้เอียวเจียนแปลงกายเป็นพระเจ้าโจอูหวัง จนโทเฮงซุนถูกจับตัวได้ แต่พอเท้าถึงดินโทเฮงซุนก็ดำดินหนีไปได้ เมื่อทางเจียงจือหยารู้ว่าเชือกวิเศษเป็นของอาจารย์กีลิวซุน จึงให้เอียวเจียนไปฟ้องอาจารย์ที่เขาเฮียบเหลงซาน เมื่อตรวจดูปรากฏว่าเชือกวิเศษของโทเฮงซุนถูกขโมยไปจึงโกรธนักรีบตามไปที่กองทัพเขาพบเจียงจือหยา แต่เมื่อดูดวงชะตาของโทเฮงซุนแล้วปรากฏว่าเขาเป็นคู่บุญกับนางเตงตันหยก จึงวางแผนจับโทเฮงซุนมาจัดการไปสู่ขอนางเตงตันหยกกับเตงจิวกงแม่ทัพ แล้วจัดการแต่งงานให้นางเตงตันหยกจึงเข้าข้างทัพเจียจือหยา แต่ในที่สุดเตงจิวกงก็เข้าไปเป็นฝ่ายเมืองซีฉีทั้งกองทัพ ฝ่ายเมืองซีฉีได้รับการรุกรานจากเมืองเฉาเกอมานาน เมื่อได้โอกาสด้วยมีนายทหารที่กล้าแข็งจำนวนมาก จึงยกกองทัพไปประชิดเมืองเฉาเกอ ซึ่งจำเป็นต้องผ่านหลายด่าน โดยมีพระเจ้าโจอูหวังทรงเป็นจอมทัพ เจียงจือหยาได้เป็นเจียงไท่กงและเป็นแม่ทัพใหญ่ ฝ่ายทัพของโทเฮงซุนผ่านด่านมาได้หลายด่าน โทเฮงซุนดำดินเข้าไปเพื่อจะลักของในทัพศัตรู แต่ศัตรูรู้ตัวเสียก่อนจึงเข้าจับตัวโทเฮงซุนได้ แล้วให้ฆ่าโทเฮงซุน โดยการเอาตัวของเขาใส่กระสอบผ้ามัดปากถุงแล้วนำไปเผาไฟ แต่กีลิวซุนอาจารย์บันดาลให้เกิดพายุหอบเอาโทเฮงซุนหนีไปได้ เมื่อกองทัพยกพลไปถึงด่านเส้งตี้กวน ซึ่งมีเตียวแกเป็นนายด่าน ภรรยาชื่อนางโกลันเอง โทเฮงซุนจึงออกไปรบกับเตียวแก โดยมีเอียวเจียนและลีโลเฉี้ยออกไปช่วย แต่เตียวแกสู้ไม่ได้จึงดำดินหนีไป ฝ่ายโทเฮงซุนก็ดำดินตามลงไปสู้กันใต้ดิน เตียวแกหนีต่อไปได้ เจียงไท่กงจึงให้โทเฮงซุนไปภูเขาเทียนเหลงตามอาจารย์มาช่วย นางโกลันเองทราบเรื่องจึงบอกสามี เตียวแกจึงดำดินลงไปตัดหน้าโทเฮงซุนซึ่งเขาไม่รู้ตัว ร้องตวาดขึ้นฟ้าและเอาง้าวฟันโทเฮงซุนจนถึงแก่กรรม ตัดเอาศีรษะไปเสียบไว้หน้าค่าย ฝ่ายนางเตงตันหยกเมื่อทราบข่าวดังนั้นก็โศกเศร้าเสียใจ โดยความแค้นจึงถือง้าวพร้อมน้ำเต้าวิเศษขึ้นม้าอาสาออกไปท้ารบ นางโกลันเองก็อาสาเตียวแก่ออกไปรบเช่นกัน แต่นางเตงตันหยกเกิดพลาดถูกนางโกลันเองฟันด้วยง้าวถึงแก่กรรม นางจึงตัดศีรษะเอาไปเสียบไว้หน้าค่ายคู่กับโทเฮงซุน เมื่อเสร็จสิ้นสงครามเมืองเฉาเก๋อ พระเจ้าโจโอหวังจึงพระราชทานบำเหน็จให้ผู้มีความชอบทุกคนอย่างถ้วนหน้า และรับสั่งให้เจียงไท่กงประกอบพิธีบวงสรวงดวงวิญญาณทั้ง สามร้อยหกสิบห้า ดวง ที่เป็นขุนนางนายทหารและพลเรือนผู้ใหญ่ทั้งสิ้นทั้งสองฝ่ายให้มารับบำเหน็จความชอบ ทั้งฝ่ายเมืองเฉาเกอและเมืองซีฉี ซึ่งถือว่ามีความซื่อสัตย์ต่อเจ้าแผ่นดินของตน แล้วให้โทเฮงซุนเป็นดาวโทฮูแช แปลว่าดาววังดิน ส่วนภรรยาคือนางเต็งตันหยกให้เป็นดาวหยกหับแช แปลว่าดาวธาตุทั้งหก โทเฮงซุนได้รับตำแหน่งให้เป็นแม่ทัพทางทิศเหนือ หรือปักเอีย โดยใช้ธงสีดำเป็นธงสัญลักษณ์คุมกองกำลังพลทหาร ห้าหมื่นห้าพัน นาย
ถ้าคุณผู้ฟังชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรารวมถึงกดติดตามเราในทุกช่องทาง ลิงก์แปะอยู่ใต้คำบรรยายแล้วครับ วันนี้ช่องเป่งอ้านแชนแนลขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ